พาชมเบนซ์คาบริโอเลตรุ่นหายาก วิ่งน้อยประวัติดีสุดๆ คันนี้เลยค่ะ Mercedes-Benz E200 Cabriolet AMG โฉม W207 มากับชุดแต่ง AMG รอบคัน เครื่องยนต์เบนซิน 4 สูบ 2,000 ซีซี 184 แรงม้า เดี๋ยวมาเปิดหลังคาพาชมภายในกันดีกว่าค่ะ ภายในเป็นเบาะหนังสีแดงปรับตัวเต็มคู่หน้านะคะ มาแบบเนียบๆไร้รอยแบบนี้เลย สวยเกินจนไม่น่าเชื่อว่าเป็นรถปี 2014 เลยค่ะ ในส่วนของหน้าจอคันนี้นะคะ รองรับแผนที่นำทาง และกล้องมองหลัง 180 องศาค่ะ คันนี้วิ่งไปน้อยมากๆเลยนะคะ เพียง 70,000 กิโลเท่านั้น ใครที่กำลังมองหารุ่นนี้อยู่นะคะ บอกเลยว่าต้องรีบจัดค่ะ เพราะว่านานๆจะเข้ามาที และหายากมากๆเลยค่ะรุ่นนี้ น้องเป็นรถศูนย์ TTC Motor นะคะ ประวัติดีครบทุกระยะ ค่าตัวน้องเพียง 1,990,000 บาท หากสนใจทักแอดมินได้เลยค่ะ